สวัสดีครับพีเคครับ วันนี้อยู่กับพ่อสองคนเราจะทำอะไรกันครับ ยอมให้พ่อกินไหมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเด็กน้อยนะครับ <laughs> ดูดิครับโดนกินแล้วจะเป็นยังไงครับ <laughs> อ๋อจะเป็นยังไงครับ เสียงอะไร อ๋อมีดนตรีด้วยมีดนตรีด้วย หืม พอดีเลยกินเด็กพร้อมเสียงดนตรี เด็กโดนกินเด็กโดนกิน เด็กโดนกิน